เดี๋ยววันนี้เรามาขอความรู้จากผู้เชี่ยวชาญตรวจรถจากสถาบันจากญี่ปุ่นกันนะครับว่า เอช อาร์ วี เนี่ยมีจุดสังเกตต้องดูจุดไหนมั่งอย่าง เอช อาร์ วี เนี่ยมีจุดไหนที่แบบว่าดูสังเกตได้ง่ายไหมครับประจำรุ่นเนี้ยพี่
ครับ เดี๋ยวผมแบ่ง สาม จุดหลักๆก่อนดีกว่า จุดแรกเลย รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่เราจะต้องพึงระวัง ก็คือบริเวณเลขตัวถังว่าเลขตัวถังรถเนี่ยถูกต้องไหมมีความผิดปกติไหมไม่ว่าจะเป็นมีการซ่อมแซม หรืออาจจะเป็นการตัดมาแปะอะไรอย่างนี้เราต้องตรวจสอบทุกครั้ง ถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบตรงนี้เวลาเราซื้อรถแล้วเนี่ยจะมีปัญหาตามหลังในการโอนเปลี่ยนมือตอนนี้โอนไม่ได้ จุดที่สองก็คือบริเวณแผ่นเพจรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะต้องมีแผ่นเพจประจำรถแผ่นเพจเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเขาเคยมีความชำรุดมาไหมเคยมีการทำใหม่ไหมจุดที่สามเนี่ยผมมองเป็นห้องโดยสารก่อนนะครับห้องโดยสารเนี่ยรถคันนี้เคยมีประวัติเรื่องลุยน้ำหรือว่าน้ำเข้ารถมาบ้างหรือเปล่า
อืม
นะครับรถยนต์สมัยใหม่ๆเราเนี่ยมันใช้ระบบไฟฟ้าควบคุมเพราะเวลามันมีปัญหาเนี่ยค่อนข้างที่ใช้ทุนทรัพย์ในการบำรุงรักษาเยอะประมาณนี้ครับพี่เจมส์
เดี๋ยวขอพาดูสักหน้าหลังแล้วก็จุดน้ำท่วมพี่ใช่ไหม
อ่ะได้เลยครับผมเมื่อเราเปิดฝากระโปรงขึ้นมาแล้วจุดแรกเลยก็คือบริเวณพวกเบ้าโช้คนะครับหรือตัวกระโหลกบังโคลนเนี่ยครับว่าจุดนี้ก็เหมือนเป็นกระดูกเราเมื่อรถเราใช้งานแล้วเคยมีประวัติกระทบกระทั่งหรือมีอุบัติเหตุรถคันนี้ก็จะส่งผลต่อการขับขี่เราขับไปแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องดึงพวงมาลัยช่วยเราขับใช้งานไปแล้วรถของเราเนี่ยมันอาจจะวิ่งไม่ได้ศูนย์
สภาพเป็นไงพี่เดิมไหมหรือว่าเคยอุบัติเหตุมาไหมครับ
อย่างอย่างคันนี้เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะนั่นหน้าประมาณนี้อึบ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 รอยเชื่อมต่ออ่ะฝั่งขวาเนี่ยผมการันตีว่าเดิมทำไมถึงบอกว่าเดิมหนึ่งเลยสีเนี่ยเป็นคือสีเดิมจากโรงงานเขาจุดที่สองบริเวณรอย
ได้ครับ
sealer หรือรอยยาแนวมันเป็น sealer เดิมโรงงานแล้วก็จุดเชื่อมต่อเนี่ยยังเป็นเชื่อมต่อเดิมจากโรงงานเพราะฉะนั้นในจุดนี้ฝั่งขวาเนี่ยสบายใจได้เลย
แล้วหลังนะครับพี่พาไปดูหลังหน่อยดีกว่าอ่า
เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ ด้านหลังแล้วเปิดฝาท้ายมาแล้วสังเกตดูนะครับอันดับแรกเลยเราต้องดูบริเวณหัวนะสองตัวเนี่ยสีเนี่ยเขามีแต้มมาหรือเปล่าหรือเขาเคยถอดออกมาแล้วแล้วก็มาแต้มใหม่เมื่อเราดูฝาปิดท้ายเสร็จแล้วเราก็ต้องดูว่าบริเวณ sealer เนี่ยเขามีการยิง sealer มาใหม่หรือเปล่าทำไมถึงบอกว่ายิง sealer มาใหม่หรือเปล่าบางครั้งเนี่ยฝาปิดท้ายไม่ได้เปลี่ยนเขาอาจจะแค่พอซ่อมแล้วก็ยิง sealer ใหม่แต่คันนี้ฝาปิดท้ายยังเดิมอยู่ sealer ยังสวยเพราะฉะนั้นเนี่ยสันนิษฐานไว้ก่อนว่าด้านหลังอาจจะเดิมจะเดิมหรือไม่เดิมเดี๋ยวมาดูจุดนี้ครับ ข้างในเนี่ยสังเกตนะครับว่า sealer เนี่ยเป็นสีครีมจากโรงงานแล้วก็รอย sealer เนี่ยมันมีความสม่ำเสมอทั้งสองข้างเลยแล้วด้านพรมใต้พรมเปิดพรมดู sealer ยังปกติอยู่
แล้วเรื่องที่พี่บอกรถน้ำท่วมอะครับพี่ดูยังไง
จุดนี้มันพูดลำบากครับมีวิธีการตรวจสอบแต่เป็นตรวจสอบคร่าวๆอาจจะให้น้ำหนักได้ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอสองจุดครับจุดแรกรางเบาะนั่งครับก็ไปดูด้านล่างตรงนี้ครับว่าด้านในเนี่ยจะต้องไม่มีสนิมขึ้นตามรางเบาะนั่งจุดที่สองเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณด้านล่างของคอนโซลหน้าไม่ว่าจะเป็นแกนพวงมาลัยหรือคานเหล็กใต้คอนโซลหน้าต้องไม่มีพ่นสีมาใหม่หรือจะต้องไม่มีสนิมสองจุดนี้จะต้องไม่เกิดกับรถคันที่เรากำลังตรวจสอบประมาณนี้
สุดยอดว่ะ อาจารย์ก็เมื่อกี้พี่เขาสอนทริคไปห้าข้อนะในการที่จะดูรถหนึ่งคันนะครับแล้วก็มีตัวอย่างด้านหน้าด้านหลังรวมถึงจุดที่ดูน้ำท่วมอย่างตัวอย่างคันนี้เขาก็การันตีนะครับว่ารถเดิมแน่นอนใครรู้ตัวจริงมีสองสาขานะครับมีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่สมุทรปราการสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้